คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ ซึ่งเรียบเรียงข้อมูลมาจากหลายแหล่ง เพื่อเป็นสาระอีกแนวทางหนึ่ง ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สิ่งใด ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนความรุนแรงใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กๆ และเยาวชนอย่างใกล้ชิด จัดมาเล่า EP ที่ 58 ผมและกระเป๋านักเรียนเพียงหนึ่งใบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองไอซุวากะมัตสึ จังหวัดฟุกุชิมะ ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงเช้าของวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2007 เคียวเฮ คุริตะ วัย 17 ปี ได้เดินเข้าไปในสถานีตำรวจ พร้อมกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ ซึ่งภายในบรรจุสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องแตกตื่น และขวัญผวาไปทั่วทั้งสถานี แน่นอนว่าเด็กชายคนนั้นถูกจับกุมตัวเอาไว้ และเริ่มทำการตรวจสอบถึงความเป็นมาที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงเช่นนี้ขึ้น เรื่องราวนี้ ยากที่จะมีใครระบุได้ว่า เริ่มก่อเค้ามาตั้งแต่ตอนไหน ย้อนกลับไปในสมัยที่เคียวเฮยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นในเขตโอนุมะ จังหวัดฟุกุชิมะ เขาเป็นนักเรียนที่เก่งกาจและโดดเด่น มีความสามารถด้านกีฬาหลายอย่าง เป็นคนอัธยาศัยดี ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆ และคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี นับว่าเป็นช่วงวัยที่มีความสดใสอยู่อย่างเปี่ยมล้น ทว่าทุกอย่างก็กลับพลิกผันไป ในช่วงที่เขาต้องขึ้นเรียนชั้นมัธยมปลาย เคียวเฮ ซึ่งต้องเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนแถวเขตไอซูวากามัตสึ เขาต้องย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์2ชั้นที่แม่ของตนเองจัดหาไว้ให้ เพราะหวังว่าเขาจะได้เดินทางไปโรงเรียนโดยสะดวก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มได้สัมผัสชีวิตที่ต้องอยู่แยกบ้าน อาจมีความเดียวดายบางอย่างสะสมเอาไว้คอยกัดกินก่อเกิดความเหงาขึ้นในใจของเขา ถึงแม้ว่าแม่ของเขาจะมาเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง ทั้งช่วยทำกับข้าวให้ ทำความสะอาดบ้าน ดูแลความเรียบร้อยอื่นๆภายในบ้านยังไม่ขาดตกบกพร่อง ทว่ามันก็อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เพียงพอสำหรับเคียวเฮ หลังจากที่ขึ้นมัธยมปลายมาแล้ว มีหลายอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนไปสำหรับเขา มันส่งผลให้เคียวเฮแปลกไป เขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนได้อย่างราบรื่น นี่ส่งผลให้การเรียนของเขาตกต่ำลง เขาเริ่มกลายเป็นคนที่เก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร และเริ่มขาดเรียนเป็นระยะระยะ ในช่วงม.5 เขาอ้างว่าตนเองเป็นไข้แล้วขาดเรียนอยู่เรื่อยๆ หลังจากนั้น จนกระทั่งเขาขึ้นม.6 เขาก็ยังขาดเรียนอยู่อย่างต่อเนื่อง จนมีรายงานว่า วันที่เขาไปเรียนนั้น มีเพียงแค่5วันเท่านั้น ในขณะที่เคียวเฮเหมือนถูกทิ้งและมีชีวิตที่ตกต่ำลง น้องชายของเขาซึ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันในตอนที่ต้องเข้าเรียนโรงเรียนในเขตเดียวกัน เขากลับปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ดี และน้องชายเอง ก็ไม่เคยจะเข้ามายุ่มย่ามอะไรกับเคียวเฮเลย โดยฝั่งน้องชายนั้น คิดว่าไม่อยากให้ตัวเองไปยุ่งกับพี่มากนัก เกรงจะรบกวนให้พี่เสียการเรียนได้ ทว่าในมุมของเคียวเฮนั้น ทุกการกระทำของน้องชายเขา เหมือนยิ่งสะท้อนความเดียวดายที่มีให้หนักหน่วงขึ้น วันสุดท้ายที่เขาไปเรียน คือวันที่ 13 พฤษภาคม หลังจากนั้น ในวันที่ 15 พฤษภาคม เคียวเฮก็ก่อเรื่องไม่คาดฝันขึ้น วันที่ 14 พฤษภาคม เป็นวันดีของฮารุมิ ผู้เป็นมารดาของเคียวเฮกับน้องชาย เธอจัดการทำอาหารให้ลูกทั้งสองคนกินด้วยตัวเอง เนื่องในวันเกิดของเธอ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดำเนินไปอย่างราบเรียบ ไม่มีอะไรร้ายแรง น้องชายของเคียวเฮยังคงคุยเล่นอย่างสนุกสนาน ส่วนตัวเคียวเฮเองนั้นก็ยังนั่งนิ่งเงียบเหมือนเคย เขาทานอาหารฝีมือแม่ไปเงียบๆ จนกระทั่งกินเสร็จ เขาก็กลับขึ้นห้องของตัวเองที่อยู่ชั้นสองไป แม่ฮารุมิเก็บกวาดอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้ว ก็ตามขึ้นไปนอนกับเคียวเฮที่ห้องบนชั้นสอง ทิ้งให้น้องชายนอนห้องของตัวเองซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง กระนั้นในคืนนี้ เคียวเฮ ก็ยังเลือกที่จะลงมือกับมารดาตน เขาเดินลงไปที่ห้องครัวแล้วหยิบมีดติดมือกลับขึ้นไปบนห้อง เขาได้จัดการลงมีดเข้าที่ร่างของมารดาตนอย่างจัง อาการขัดขืนของมารดาตนเมื่อได้สติ ยิ่งกระตุ้นให้เขาทำร้ายเธอรุนแรงขึ้น จนกระทั่งสิ้นใจ ร่างของเธอถูกแยกส่วนด้วยใบเลื่อย ซึ่งเคียวเฮแวะซื้อมันเก็บเอาไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุในวันนี้เพียงไม่กี่วันก่อนหน้าเท่านั้นเอง นี่แสดงให้เห็นได้ชัดว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น เขาได้ทบทวนมันมาอย่างดีแล้วจึงลงมือ ในช่วงเวลา 1:30 ของวันที่ 15 เคียวเฮได้ปักแขนของแม่เขาลงในกระถางต้นไม้ ประหนึ่งว่าเขาจะทำการปลูกมัน แขนถูกมองราวกับเป็นดอกไม้ที่พร้อมจะเบ่งบานในกระถางให้คนได้เชยชม หลังจากนั้น ขาและศีรษะของแม่เขาก็ถูกแยกออก ศีรษะถูกใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียนใบหนึ่งของเขา จากนั้นเขาจึงหิ้วกระเป๋าใบนี้ไปยังร้านอินเทอร์เน็ต โดยถึงในเวลาประมาณ 2:30 เขาได้ถ่ายภาพกระเป๋าและโพสต์ลงบนเว็บไซต์พร้อมข้อความว่า ผมได้ทำบาปครั้งใหญ่ที่ผมก็รู้ว่าไม่ควรจะทำมัน แม้มีใครหลายคนเข้ามาเม้นถามว่า แรงจูงใจคืออะไร ทำไปทำไม ทว่าก็ไร้คำตอบให้กับคอมเมนต์เหล่านั้น มีเพียงความคิดเห็นอธิบายถึงความรู้สึกของตัวเองออกมาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรเลย แต่หลังจากนี้ผมอาจจะเสียใจก็ได้ นี่แสดงให้เห็นถึงความเฉยชาของเคียวเฮ ในตอนที่เกิดเรื่องขึ้นแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกผิด หรือรู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด คอมเมนต์ยังคงมีเข้ามาถามเคียวเฮว่า จากนี้จะทำอย่างไรต่อไป เคียวเฮได้ตอบกลับไปว่า หลังจากนี้เขาก็คือคนที่มีความผิดไง และในเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 15 พฤษภาคม เคียวเฮก็ได้เดินทางไปถึงสถานีตำรวจด้วยการนั่งแท็กซี่ไปเอง เขาส่งกระเป๋านักเรียนซึ่งมีศีรษะแม่ของตนเองอยู่ในนั้น ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกล่าวสารภาพออกมาอย่างตรงๆว่า ฉันเป็นคนฆ่าแม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้เปิดกระเป๋าดู ก็พบเข้ากับศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่นก็คือฮารุมิ คุริตะ อายุ 47 ปี ผู้เป็นมารดาของเด็กชาย ซึ่งส่งมอบกระเป๋าให้พวกเขาด้วยตัวเองกับมือ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นสถานที่เกิดเหตุทันที พร้อมส่งร่างของฮารุมิไปทำการชันสูตรชิ้นส่วนของร่าง นอกจากศีรษะที่นำพามาซึ่งความน่าสะพรึง อีกสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ติดใจสงสัยถึงแรงจูงใจของเคียวเฮ คือการที่เขานำแขนซ้ายของมารดาไปปักไว้ในกระถางต้นไม้ ราวกับจะเป็นการจัดวางแขนเพื่อปลูกมันเหมือนเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง นอกจากนี้เขายังตัดนิ้วเพื่อตกแต่งให้มันแลดูคล้ายดอกไม้ที่กำลังบานอยู่ ทว่านี่เป็นดอกไม้ที่ไม่น่าชื่นชมเลยสักนิด ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของเคียวเฮก็กลายเป็นไวรัล ใครต่อใครต่างกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ลูกชายวัย 17 ปี ตัดสินใจฆ่าแม่ของตนเองเพราะความเหงา ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวเขาไว้ในข้อหาก่อคดีฆ่าตัดศีรษะแม่ของตนเอง ข้อความต่างๆที่เคียวเฮเคยโพสต์เอาไว้บนเว็บไซต์ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ได้ถูกลบออกจากเว็บไซต์ในช่วงบ่ายของวันที่ 16 พฤษภาคม หลังจากที่ข่าวเรื่องของเคียวเฮเผยแพร่ออกไป ทางโรงเรียนได้ทำการประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราว มีการให้นักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยกับเด็กๆ และผู้ปกครองของพวกเขา เด็กบางคนรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนไม่อยากไปโรงเรียน คนในสังคมเองก็ค่อนข้างช็อกกับการกระทำของเคียวเฮ ทุกคนมีคำถามเกิดขึ้นว่า คนเราสามารถฆ่าใครก็ได้ เพียงเพราะอยากลองฆ่าดูอย่างนั้นหรือ ที่น่าสะเทือนใจก็คือ คนที่เขาลงมือสังหารไปนั้น เป็นคนในครอบครัวของตนเองอีกด้วย ในการสอบสวนทำให้ความเชื่อหนึ่งผุดขึ้นมา อาจเป็นเพราะการบำบัดที่ล่าช้าเกินไป จึงทำให้เกิดเหตุการณ์อันน่าสลดเช่นนี้ขึ้นมาได้ โดยในวันที่ 1 พฤษภาคม เคียวเฮได้เข้ารับการตรวจสอบทางจิตพบว่า เขามีความไม่มั่นคงทางจิต เนื่องจากเขาไม่พูดคุย ไม่สุงสิงกับใคร และเริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัว ทำให้ตนเองมีผมยาวรุงรัง ทว่ายังไม่ทันได้เริ่มขั้นตอนการบำบัดอย่างจริงจัง เคียวเฮก็ก่อเรื่องขึ้นซะก่อน และเมื่อถูกถามถึงสาเหตุที่เขาลงมือ เคียวเฮก็ตอบออกมาทำนองเดียวกันว่า เขาแค่อยากลองลงมือสังหารใครสักคน แยกส่วนใครสักคนดู จะเป็นใครก็ได้ เขาไม่เกี่ยง ตอนแรก เขาจะลงมือกับน้องชายของตัวเองด้วยซ้ำ แต่เป็นพ่อแม่ของเขาขึ้นมานอนกับเขาที่ห้อง เขาจึงเลือกที่จะลงมือกับแม่แทน ก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดอะไร ก็แค่รู้สึกอยากลองฆ่าดูเท่านั้น แม้คำสารภาพทุกอย่างจะชัดเจน แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะรุนแรงเกินต้านรับ ทว่าศาลเยาวชนก็ตัดสินให้เคียวเฮ ซึ่งเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่ได้สังหารมารดาของเขาเสียชีวิตไปเพียงคนเดียว เพราะสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคง เขาสูญเสียตัวตน อันเนื่องมาจากการไม่เป็นที่ยอมรับ ความเหงา และความเดียวดาย ดังนั้นศาลจึงให้เขาได้เข้ารับการบำบัดทางจิตแบบไม่มีกำหนด จนกว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้น และพร้อมที่จะถูกส่งกลับคืนสู่สังคม นับเป็นคดีหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่า เขามีปัญหาทางจิตอย่างแน่นอน แต่เขาจะสามารถบำบัดตนเอง กลายเป็นคนปกติ กลับเข้าสู่สังคมได้อย่างเดิมเมื่อไหร่นั้น ยากที่จะตอบได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง โปรดรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ตอนนี้แอดมุมห้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ